นี่ค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกมาชวนทำอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์เร่งผมยาวเป็น hair oil นะคะสำหรับการเร่งผมยาวให้ยาวไวยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ
มีวิธีตัดกันค่ะ ให้เราเลือกใบที่อยู่ล่างสุดนะคะ โดยที่เราจะต้องเลาะนะคะ เลาะ เลาะด้านเนี้ย อย่าตัดชุดๆๆนะคะ เลาะให้มันเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราก็ต้องเลาะให้มันได้เป็นลักษณะอย่างนี้นะนี่นะคะ เราจะเห็นอย่างนี้ใช่ไหม เราให้เตรียมน้ำนะคะ ไว้สองอัน ลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ล้างให้สะอาดเลยค่ะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ ล้างให้สะอาดเลย นะคะ ทีนี้นะคะ เรา ตัดครึ่งอย่างนี้ เดี๋ยวนุกจะให้ดูว่ายางมันอยู่ตรงไหนนะคะ โอเค ยางเนี่ยมันจะอยู่ตรง อันนี้โฟกัสเห็นป่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ มันจะเห็นไหม ตรงนี้ยางนะคะ มันจะอยู่ตรงเนี้ย เมือกเมือกนี้ไม่ใช่ยางนะ ยางเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ นะคะ อันนี้เราก็ตัดยาง จะเป็นแบบ เนี่ย เห็นไหม นะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดกันกันนะคะ ค่ะ ไอ้นี่มันเมือกเมือกมันก็โอเคได้นะ แต่ยางมันจะอยู่ตรงนี้ เราต้องแช่นะคะ น้ำตรงนี้จะเลาะนะคะ ถ้าเกิดเอามือโดนลงไปเนี่ยจะคันมากๆ เพราะยางว่านหางจระเข้นะคะ ทีนี้เราก็จะตัด ด้านข้างนี้เรา นะคะ แต่อันนี้เราไปทำเซรั่ม ซึ่งเราจะใช้ทั้งเซรั่มใส่ใส่เอ่อรักษาหนังศีรษะนะคะ นะคะ เห็นไหม เราก็เลยใช้ทั้งอันนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะไปทำเซรั่มนะคะ เร่งหนังศีรษะกันนะคะ โยนทิ้งไว้อีกอันเลยนะ เราก็แช่ ล้างใบให้ดีนะคะ เพราะเดี๋ยวเราไปทำเซรั่มกันนะคะ ต้องเตรียมนะคะ อย่างแรกก็คือในส่วนของว่านหางจระเข้นะคะ แล้วก็น้ำมันมะพร้าวหนึ่งถ้วยตวงนะคะ อันนี้คือมันเป็นไข่แล้วเนาะ แล้วทีนี้นะคะ เราจะหั่นว่านหางจระเข้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็จะหั่นว่านหางจระเข้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ เห็นไหมมันจะมีเมือก นะคะ หั่นไปนะคะ หั่นไปนะคะ นะคะและเทนะคะ เทน้ำ น้ำมันมะพร้าว นะน้ำมันมะพร้าวนี่คือสกัดเย็นแล้วช่วงนี้เห็นไหม มันก็จะนั่นนะ แล้วก็ใส่ว่านหางจระเข้ลงไปค่ะ และเดี๋ยวเราไปตั้งไฟนะคะแต่ว่าเราจะตั้งไฟโดยตรงไม่ได้นะคะไม่งั้นว่านหางจระเข้ก็จะไม่ทำงานได้เต็มที่แล้วก็ประสิทธิภาพของวิตามินอ ีนะคะรวมถึงสรรพคุณของว่านหางจระเข้ก็จะหมดไปเราต้องตั้งเป็น double นะคะเดี๋ยวนี้จะตั้งเป็น double นะตรงนี้นะคะให้เดือดก่อนนะคะ แล้วถึงจะเอาว่านหางจระเข้ที่เตรียมไว้ลงไปนะคะแล้วก็ตั้งไปประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีรอมันเดือดค่ะ ทีนี้พอน้ำเดือดนะคะให้เราตั้งไปนะคะ แล้วก็ คนนะคะ ไปอีกห้าประมาณสิบนาทีนะคะ สิบนาทีนะคะ ค่ะเราจะเห็นว่าสารสกัดเริ่มขึ้นมาเห็นไหมเป็นฟิล์มเห็นไหมคะบางๆอันนั้นนะคะซึ่งเราจะต้อง อ่าให้ว่านหางจระเข้นะคะเปลี่ยนสีจากสีเขียวนะคะเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้นะคะซึ่งอันนี้เรายังไม่ได้นะคะต้องรอไปเรื่อยๆนะคะ ไปพลิกมาอย่างเงี้ยนะคะเพื่อให้ได้สารสกัดที่ออกมาอย่างเต็มที่นะคะ ค่ะทีนี้พอเราได้ลักษณะอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะเราเทเอาเฉพาะน้ำมันค่ะ นะคะน้ำมันก็จะเป็นสีลักษณะอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราไปใช้
ค่ะเราหยดน้ำน้ำมันนะคะ hair tonic นะคะให้อยู่ประมาณนี้นะ หลังจากนั้นให้เรานวดศีรษะเบาๆนะคะเพื่อเร่งนะคะให้น้ำมันตัวนี้ไปทำงานได้อย่างเต็มที่นะคะจะช่วยให้เร่งผมยาวมากยิ่งขึ้นหลังจากนั้นค่ะหมักทิ้งไว้สามสิบนาทีและไปสระผมตามปกติค่ะแล้วผมจะยาวขึ้นอย่างรวดเร็วจนมาก็ลองไปทำกันดูนะคะวัตถุดิบมีไม่เยอะนะคะสำหรับคลิปนี้นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคลิปนี้ของนุกนะคะจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กันเลยค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ